ถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดเชียงใหม่จะต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับหลังจากเมื่อคืนที่ผ่านมามีฝนตกหนักบริเวณต้นน้ำปิงนะครับมากกว่าร้อยมิลลิเมตรหลายจุดเลยนะครับนี่ทำให้สถานการณ์ที่คาดว่าน้ำจะคลี่คลายในวันนี้ช่วงสายแต่ตอนนี้ในช่วงค่ำอาจจะมีปริมาณน้ำเพิ่มมากขึ้นกว่าเท่าตัวนะครับขณะที่หลายๆพื้นที่ในพื้นที่โดยเฉพาะรอบนอกและพื้นที่ในเขตเมืองนะครับตอนนี้ระดับน้ำยังคงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไป ดูตรงจุดบริเวณด้านนอกของเมืองกันก่อนนะครับจุดนี้นะครับคือที่บ้านช้างค้ำนะครับตำบลท่าวังตาลอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่คุณผู้ชมครับชาวบ้านต้องลุยน้ำเก็บข้าวของนะครับเท่าที่ทำได้ครับเพราะน้ำจากตัวเมืองเชียงใหม่นะครับกำลังหลากมาท่วมจุดนี้ถือว่าเป็นจุดรับน้ำจุดแรกๆนะครับชาวบ้านบอกว่าน้ำท่วมครั้งนี้เป็นครั้งที่สองติดต่อกันแล้วนะครับหลายคนนะครับเพิ่งที่จะทำความสะอาดบ้านเสร็จก็ต้องมาเจอน้ำท่วมอีกครั้งข้าวของก็กลัวว่าจะเสียหายซ้ำและอาจจะเสียหายไปทั้งหมดจากน้ำท่วมครั้งนี้ครับ
ข้าวของนี่ในบ้านไม่ได้อะไรเลยครับเสื้อผ้า อะไรมัน ไปเปิดปิดประตูเปิดประตูขึ้นมามันล้ม มันล้มหมดเลยล้มหมดแล้วก็เสื้อผ้ามันก็แช่น้ำหมด ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้ เพราะว่ามัน ครับผมถ้าน้ำท่วมรอบนี้ถ้าไม่มาอีกรอบหนึ่งก็โอเคก็ฟื้นฟูได้อยู่ ถ้ามาอีกรอบหนึ่งก็ปล่อยมันนะ ไม่รู้ทำไงละเพราะว่าธรรมชาติเนาะ
ส่วนถนนวงแหวนรอบสองนะครับที่เปรียบเปรียบเสมือนกำแพงนะครับที่บริเวณบ้านช้างค้ำระดับน้ำท่วมสูงมากเลยนะครับช่วงสายวันนี้ระดับน้ำยังคงเพิ่มต่อเนื่องแต่ว่ารถยังคงผ่านได้นะครับแต่คาดว่าในช่วงบ่ายวันนี้นะครับน้ำอาจจะท่วมสูงมากขึ้นและอาจจะมีการปิดการจราจรครับ ส่วนน้ำท่วมในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ครับน้ำยังคงสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะย่านช้างคลานแล้วก็ไนท์บาซ่าที่เป็นย่านที่พักแล้วก็โรงแรมครับซึ่งเช้าวันนี้นะครับโรงแรมหลายแห่งบริเวณ ย่านช้างคลานครับต้องจัดหารถบรรทุกขนาดใหญ่สำหรับรับส่งลูกค้าโรงแรมนะครับหลังแม่น้ำปิงยังล้นสูงต่อเนื่องแต่การจองห้องพักแล้วก็สัมมนายังคงมีนะครับยังไม่มีการยกเลิกนะครับขณะเดียวกันนะครับพนักงานบริษัทต่างๆเนี่ยนะครับก็ก็มารอรับลูกค้าที่จองทัวร์ไว้แล้วก็เริ่มที่จะได้รับผลกระทบแล้วนะครับจากน้ำท่วมในครั้งนี้ครับ
ใช่ปกติก็ต้องไปถึงครับก็ต้องไปรับลูกค้าถึงโรงแรม แล้วเมื่ออย่างเงี้ยก็ไปไม่ได้ครับก็ต้องรออยู่เนี่ยครับ ทุกคนก็รออยู่ นี่ก็รถนี่ก็เป็นรถ รอส่งออกลูกค้าโรงแรมดวงตะวันนะรอรถเขามารถเล็กก็ส่งของมาส่งกระเป๋าส่งคนมาครับครับ
ในส่วนของเรานี่กระทบขนาดไหนครับเรื่องของน้ำท่วม
อ๋อนี่รอบสองนี่ก็แย่แล้วครับ รอบสองอันนี้รอบสองแล้วนะครับเนี่ยเชียงใหม่รอบสองแล้วก็ถือว่าแย่ครับ
ส่วนพื้นที่เศรษฐกิจอื่นๆนะครับก็เริ่มได้รับผลกระทบมากแล้วนะครับอย่างเช่นตลาดเมืองใหม่นะครับย่านการค้าส่งที่ใหญ่ที่สุดของเมืองเชียงใหม่ตอนนี้เริ่มที่จะมีน้ำท่วมร้านแล้วก็แผงค้าบางจุดนะครับแล้วก็ได้รับผลกระทบหลายร้านแล้วครับ
อืม
ช่วงน้ำท่วมเนี่ยขายของไม่ดีเลย
อืม
แต่จะขายดีเฉพาะ เฉพาะ อ่า เห็ดนี่ยังจะขายดีอยู่ เพราะว่าตอนนี้มันเป็นช่วงกินเจกันน่ะ
อืม
อืม
มันเป็นเพราะอะไรเพราะว่าเข้าเข้าลำบาก
มันน้ำ
ลูกค้าไม่มา
ลูกค้ามันมายาก บางคนเขาก็ ที่บ้านเขาก็ท่วมกันน่ะ
ครับ
บางคนก็ออกมายากอะน่ะ อืม บ้านเขาก็ท่วมกันหมดเลยทุกที่เลยนะ
ส่วนสถานการณ์น้ำปิงนะครับขึ้นสู่จุดสูงสุดเมื่อช่วงตีสองที่ผ่านมานะครับแปด สี่เมตรแปดสิบเอ็ดเซนติเมตรนะครับถือว่าสูงสุดแล้วนะครับแต่ว่ามีแนวโน้มที่จะทรงตัวแต่ว่าล่าสุดนะครับระดับน้ำเริ่มที่จะเพิ่มสูงขึ้นในช่วงเวลา สิบนาฬิกาในช่วง สูงที่สี่เมตรแปดสิบห้าเซนติเมตรสถานการณ์ยังไม่น่าไว้วางใจนะครับผมพูดคุยกับทางนักวิชาการนะครับอาจารย์ชูโชคอายุรพงศ์นักวิชาการด้านน้ำผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็บอกว่าค่ำคืนนี้นะครับสถานการณ์น้ำที่เชียงใหม่จะยกตัวสูงขึ้นอีกครั้งในช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับซึ่งจะสูงมากและกลางดึกคืนนี้น้ำในตัวเมืองเชียงใหม่จะสูงมากกว่า สอง สี่เมตรเก้าสิบสามเซนติเมตรที่ท่วมก่อนหน้านี้นะครับถือว่าน่ากังวลอย่างมากดังนั้นทางจังหวัดเองนะครับก็ฝากย้ำเตือนประชาชนนะครับให้อพยพโดยเฉพาะจุดที่เสี่ยงแล้วก็เป็นพื้นที่ที่อาจจะถูกน้ำท่วมสูงเพราะคาดว่าน้ำที่ท่วมในครั้งนี้จะท่วมค่อนข้างที่จะนานกว่าทุกๆครั้งครับคุณพรวดีคุณจิรชตาครับ